โอ้ หยังหยัง ก็ให้เพิ่นไปแลกเองได้เท่าใดก็อย่าพี่น้องเอ้ยเนาะให้เพิ่นเลยจำนวน 2,000 บาทเนาะ เงินบาทเลยได้พี่น้องมื้อนี้ <laughs> จังใดได้นี่สิปั้นให้แม่อยู่บ่
ให้
ให้อยู่บ่ <laughs> เห็นบ่เราแนวเลยนะ <laughs> โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อโดยมาพบพ่อกับน้องราตรีอีกแล้วพี่น้องพบพ่อมื้อนี้กะมาเฮือนภูวงพี่น้องเนาะกะบ่ได้มาโดนเลยพี่น้องกะบ่ได้มาแบบถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะโดยมื้อนี้ก็เลยได้เข้ามาพี่น้องตอนสวยๆหน่อยหนึงมื้อนี้กันเนาะเพราะว่าภูวงเพิ่นกะช่วงนี้เพิ่นก็ออกไปเก็บถ่านยังซอยแม่เพิ่นพี่น้องบ่ได้ มาเนาะ แบบมาทางเฮือนเพิ่นนะพี่น้องมีแต่เจอกันอยู่เตาถ่านมื้อนี้เลยได้มาเฮือนเพิ่นพี่น้องบ่ได้มาโดนเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่1พี่น้องเนาะแดดๆเลยมื้อนี้คือสิเบิดผลเลยแหละ โดยก็มาหาเพิ่นพี่น้องบ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะเห็นเพิ่นปัดกวาดแถวเฮือนเพิ่นอยู่พี่น้อง โดยมื้อนี้ก็มีทางอ้ายใจดีเนาะพี่น้องเอ้ยให้น้องราตรีมา มอบ เงินให้ภูวงเพิ่นพี่น้องเนาะก็เลยได้มาพี่น้องมื้อนี้ก็พอได้เพิ่นไว้ใส่น้ำมันรถอีหยังหั้นแหละพี่น้องเนาะก็ไปส่งน้องไปโรงเรียน มื้อนี้ยังบ่เห็นเด็กน้อยเพิ่นไปอยู่พี่น้อง น้องวันดีเพิ่นคือสิบ่ได้ไปเพราะว่าเพิ่นอันนั้น มาส่องเลย เพิ่นยังน้อยอยู่พี่น้องว่าแบบช่วงนี้เพิ่นก็แบบติดแม่อีหยังหั้นนะเพิ่นก็เล่นในครูเพิ่นก็ว่าแบบ บ่พาออกมาก็ได้ว่าเนาะ โอ้สบายดีล่ะ
ไปดี
<laughs> โดยเพิ่นก็ไปเก็บถ่านยังนำแม่เพิ่นพี่น้องก็บ่ได้ไปโรงเรียนเนาะโดย อ้ายเพิ่นก็ว่าให้มามอบเงินให้ภูวงพี่น้องมื้อนี้ก็เลยมาเนาะโดยเป็นจำนวนเงินอยู่2,000 บาทพี่น้องเพิ่นฝากแล้วก็อัน บ่ได้เปลี่ยนเป็นเงินกีบพี่น้องสิให้เพิ่นเป็นเงินบาทเลยเพราะว่ายังบ่ทันไปไสเนาะ ไปส่งแม่เฒ่าอยู่ดินแล้วก็มาเลยหั้นนะยังบ่ทันได้ไปนอกก็เลยว่าสิให้เพิ่นเป็นเงินบาทและให้เพิ่นไปแลกเอาหั้นนะพี่น้อง โดย กะคลิปนี้เนาะน้องราตรีกะขอขอบใจทางอ้ายเพิ่นหลายๆเด้อเนาะที่ว่า ช่วยเหลือทางภูวงเนาะโดยแล้วก็ช่วยเหลือค่าน้ำมันอีหยังเพิ่นนั่นแหละ ไปส่งน้องอีหยังก็ใส่น้ำมันพี่น้องเอ้ยเนาะซุมื้อนี้ก็ได้เสียเงิน ก็ให้น้องไปโรงเรียนแต่ละมื้อบางทีแม่เพิ่นขายถ่านได้แม่เพิ่นก็ให้เนาะเพราะว่าช่วงนี้เพิ่นก็จูดถ่านพี่น้องหลายๆเป้าเติบอยู่ โดยเดี๋ยวก็ไปหาภูวงเลยเนาะพี่น้อง โดยเนาะพี่น้องบรรยากาศดีๆพี่น้องเปิดมากับผม หญ้าขึ้นหลายๆนี่เนาะเต็มเลย มาทางนี้ก่อนพี่น้อง มาเบิ่งทางหน้าบ้านเพิ่นเนาะบ่ได้เห็นโดนแหละจะเป็นจังได กอหน่อไม้อันกอหน่อไม้ว่ะ <laughs> ว่าไปแล้วพี่น้องเอ้ยอันก็อันตะไคร้เพิ่นนี่เนาะเขียวงามแฮงอีหลี เว้อ บ่ได้มาหลายมื้อเติบเนาะบัดใดก็เจอกันอยู่เตาถ่านพี่น้องบ่ได้เห็นมาพี่ มื้อนี้ก็เลยได้มาพี่แล้วยังบ่ทันได้ไปไสซ้ำ อากาศก็แดดร้อนคักอะลิ โอ้จอดรถไว้อยู่นอกพู้นแหล้วเนาะทางนี้แหละ เข้ามาทางประตู เลย ปลาทองเพิ่นปัดกวาดหน้าบ้านอยู่ เอาสบายดีเด้อ
สวัสดี
เพิ่นไปเตาถ่านบ่วันนี้นะ
ตอนแรก
ตอนแลงตอนเช้าพักผ่อนก่อน โอ้ เสียงอีหยังนะ
จักแนมหาอยู่หาบ่เห็นจักค่ะ
อืม
เห็น
พี่น้อย
ในนั้นเขาเด้อ
ปัดหน้าบ้านทางนี้กะ กองทรายเพิ่นอยู่เฮือนเจ้าน่ะมีอันหมากอันนี้เนาะ อยู่เตาถ่านเพิ่นเบิดเลย มะเขือเอิกนี่แหละนี่ใส่ตำบักหุ่งนะแซ่บเลย มะเขือขน <laughs> มีหลายสื่อแฮงเอิ้นได้หลายทาง
อันเด้นะ
บ่ งามเนาะ กินกับอันตำบักหุ่งนะแซ่บเลย
ตามที่มาหุ้ง
มันสม บ่ได้ค่อยอยู่เฮือนพี่น้องมื้อนี้เพิ่นอยู่เพิ่นก็มาปัดเฮือนแล้วเนาะ มีแต่ไปเตาถ่าน ได้จักเป่าแหละถ่านนะ
เนี่ยท่านชาวเอสสอบ
โอ้ได้หลายอยู่เด้อซะเนาะ ยังบ่ทันได้ขายบ่ ได้21สอบพู้ ก็เตาบ่ใหญ่พื้นจักโหลดก็3บ่
อืม
3โหลดมันก็บ่อันนั้นปานใดเนาะได้ส่ำนั้นแหละ ทางนี้ก็ปัดไปหากันเนาะ วงเพิ่นปัดเพิ่นหาเฮือนเพิ่นพี่น้องสบายดีเด้อ
สบายดี
ติโตมื้อนี้คือใส่ชุดงามแท้มื้อนี้สิไปไสมื้อนี้
อยู่เพื่อนนี่แหละ
เออ <laughs> สระผมอยู่เนาะพี่น้องเอ้ย
บิดว่าสิไปเกี่ยวข้าวบ่ได้ไปเลย
พังเบิ่งมื้ออื่น
พักผ่อนก่อน เนี่ย ข้าท่านนะคะข้าทอดแขนค่ะ
ว่าสิไปนำกันอยู่ในเรื่องเกี่ยวข้าวแต่ก็บ่ฮู้ว่าสิได้ไปหรือบ่ใครแต่ว่าบ่ได้อันนั้นปานใดถ้าถือข้าวมานำพอแห้งเนาะ <laughs> ถ้าถือข้าวไปกินอยู่บ่จะไปเกี่ยวข้าวนะ
ถือไปให้แล้ว
กินข้าวเฮาติแนวกินข้าว เพิ่นให้มื้อเท่าใด
จ้ะเพราะว่าละแชนอัน เอาเข้าเอาเข้าให้
อืม
ลำไว้นั่นนะ
อืม
ได้สองคน
อันให้มื้อละแสน คือคำว่ามื้อหนึ่ง150,000พู้นใด แถวบรรทัดยัง150,000ข้าวน่ะเป๋าหนึ่ง
มือ
900,000หรือ 800,000
มือละแสนจะไปจะไปบันไดแล้ว เนาะ
อืม
ไปหาพื้นมาเผาดีกว่า
หาพื้นมาเผาผัดบ่ได้เบิดมื้อก็ลดหนึ่งแล้วเนาะ
ช่องได้เอาช่องรถพอแล้วเก็บมันนั่นเลย
เออ
ได้เอาช่องรถ
มาจูดผัดได้หลายกว่าอยู่ เกี่ยวข้าวมันก็เมื่อยกว่าเราอันนั้นนี่แหละมันบ่ได้พักเนาะมันบ่แม่น
เหมือน
ตากแดดพร้อมเด้อ
เวียกเราเอง <laughs> เวียกเราเองใครแหน่เราอยากพักยามใดก็ได้
ทำให้คุ้มฮะ
อืม
เอามาฮะ แน่นอนกับ ไปพัก นั่งอยู่เย็นนั่งอยู่อัน
อืม ไปเก็บนะยังเก็บน้อยเดียวหนึ่งเนาะบ่ได้เบิดมื้อซ้ำพี่น้องได้โลดหนึ่ง
หอม
บ่เฮ็ดละ
ว้ายอย่าเฮ็ด
บ่เฮ็ดมันติ
เอาไว้ลูกเอาไว้
เดี๋ยวงัวมาจะใส่เนาะ
มันดัง จักไม่ได้มีงูมีควายก็มี
อืม
เสียงมันก็ลงเลงละบัด
<laughs>
มาไหล
กินข้าวแล้วบ่
นั่นแหละค่ะในกองนั่นนะ
กินข้าวแล้วบ่หรือยัง
ยังทันกิน
เจ้านะ อืม
ยังไม่มีแนวกิน
เออคิดเพิ่นว่าคิดว่าสิจูดอยู่นี่ซิดอก ไปถิ่มอยู่ป่าเอาบ่
ใส่กระสอบนี่
เออ มีแต่เด็กน้อยอยู่พี่น้องบางทีก็ แบบเพิ่นมาแต่โรงเรียนก็อยู่เรือน เด็กน้อยลิ้นนะโห
อันนี้ก็ลุกบ่ได้
หยังหยัง บ่จับละป้าไว้ก่อน
ดีบ่เฮ็ดนะดื้อเด้อ เออสิบ่ให้ไปหาดน้ำเด้อ
น้องลินอาบน้ำเลย
เรื่องอะไรนะ
ทำด้วยดีเองนะ
เออ กล้องวงจรปิดมีสองอันพู้ แบบว่ามีคนไปใกล้แล้วมันดังนั่นน่ะบ่จ๊ะ
หันไปหันมาอยู่
บ่เฮ็ดเด้ออยู่หันนะมาพี่เด้อวันดีเด้อ
อันนั้นก็ไปควัดขี้ดินทราย
<laughs>
ผมอายุนี่ค่ะกำลังเงินเสียงอันนี้ดังมันนี่นะ
อืม
เขาตื่นมาตอนดึกๆเขามา
จักเสียงอีหยัง เป็นภาษาเวียดภาษาจีนนี่พี่น้อย อืม ขี้เหงื่อ <laughs> มันอยู่ในนั้นเบิดเนาะมันโฮมอยู่ในหันเบิด หมองเห็ดกินเด้ โอ้โห
น้องป้าน้อง
เปิดผ่านตะปูกระป๋องให้เบิดเนาะ
มีครบสุด
แรกอะบ้านคนนี้กะนี่คือบ้าน บ้าน
หวานดีอย่างไรนะฮะ
เขาหลุดบ่ได้ฮู้จักหยังเพิ่นมาเว้าเฮาบัดนี้
มันไปทิ้งมากับไปทิ้งอยู่หันแล้ว บ้านนั่นนั่นเด้ จากบ้านไม่ใช่อะไรอันมาแต่บ้านไว้ดีนะ
อืมหวานกันอันนั้นบ่
ดับนี่ บ้านนั่นก็ได้มากันมีพอบนั่นก็ได้
มื้อนี้คือแดดแหมแท้บ่ ไปเกี่ยวข้าวแห้งคัก <laughs> เบิดมือเลยพี่น้อย
มันบวมจังละ
บ่เอาข้าวก็ยะ แม่ตักขี้เหงื่อกันเนาะ เป็นเล็ก
บ่เข้า ฮะ
แม่ตักขี้เหงื่อหั่นนะวะ มันเป็นอันนั้นเป็นโยม ดีเลยมันจังทน ตักใส่หั่นแล้วก็ไปใส่กระเป๋าพี่น้อย
มาดูแลอีเซียน งาของ
เป็นไง อ่ะ ขับจะเร็ว เอ้า
งาของ
ถิ่มใส่หั่นแล้วก็สิไปถอกอยู่ป่าพี่น้องไปถิ่มอยู่ป่าบางทีก็ไปจูดเนาะ เพิ่นไปถิ่มทางใดทางนี้บ่ อืม เป็นอันนั้นเลยทำไปปะไว้นี่ก็มันอันนั้นเปื้อน
เนี่ยเจ๊มันบอกไปมันนัก
เก็บเอา
มันก็มันนักมันตาโดนไปเนาะ
อืมมันเป็นขี้ดิน อืม จะเผาถ่านจักคืนก่อนอยู่เตาถ่านฮอดบ่สี่
เคย
สามบ่
สามคืนนี้
อืมไหม้ไวเนาะ เป็นน้ำไหม้อันดำบ่จัก <laughs> มันจั่งไหม้ไว
สูบเอ้ยสูบ เป็นอะไรลูก เป็นอะไร เป็นอะไรเป็นอะไร บะ
มาไอ้ธงเพิ่นนั่นนี่เนาะ
มึงเนี่ย
เหยียบ <laughs> เหยียบหมา หมาไล่กัดกัน
สมน้ำหนา แลนตัดหนารถ อืม
ตอนนี้
น้องลินอาบน้ำบ่น้องลิน <laughs> ไปโรงเรียนบ่จะไปโรงเรียนอยู่บ่
ไปอยู่
อืม เพิ่นอาบน้ำ <laughs> สบู่ก็บ่เบิดในหู <laughs> อาบน้ำนั่นแหละ <laughs> สบู่เต็มโกนหู <laughs> ทางหลังก็ยังอยู่คือบ่อาบร้อนๆ
อยู่หูก็ห้องก็บ่เบิด
พูนในแขนก็ยัง
<laughs> ไปอาบอีกแห้งๆแหละถูแห้งๆ <laughs> สูงไวแฮงอีหลีเนาะ เพิ่นได้สิเตี้ยบัดนี้เนาะ <laughs> น้องสูงกว่า จักปีอะน้องลิน13ฮอดบ่ฮอดแล้วเนาะ13ปีมันก็แตกสาวแล้ว
3 ปีแล้ว
เอื้อยก็บัดนี้ก็น้อยลงบ่หรือเฒ่า
<laughs>
<laughs> น้องน้องสูงสูงพี่น้องอย่าเพิ่นได้แนวไผ
ขอคำจู
อืม <laughs> อันนี้ก็สูงคือกันนั่นแหละ
ถ้าให้แล้วต่ำ
เดี๋ยวบ่ได้แนวไผติ เวลาเอารถขึ้นนะเอารถทางนี้ก็ได้บ่เอาขึ้นทางนี้ก็ได้บ่
ทางนี้แห้งง่าย
อืม เออเพิ่นใส่อันนั้นเนาะลืม คิดว่าบ่ได้มีแนวรองซะดอกยามแนวขึ้นบ่ได้
แต่ว่าขึ้นทางพุ่นแล้วบ่ได้ขึ้นทางนี้
อืม
พุ่นแล้วได้ แต่เถื่อน่ะทาง มาได้ใช้เนี่ยเขามาทางนี้คันว่าออกแล้วออกทางนี้
อืม ออกทางนี้ก็ได้แล้ว บ่ได้มานี่หลายมื้อเติบแล้วพี่น้องมื้อใดก็เห็นแต่อยู่เตาถ่าน <laughs> บ่ได้มาเรือน บ่ได้อยู่เรือน มื้อนี้สิออกไปขายถ่านบ่มื้อนี้นะ <laughs> ยังบ่มีคนซื้อบ่หรือว่าเขาเจ้าจองไว้แล้ว
ยัง มีคนซื้อ
ตอนไหนก็ได้ขายดอกเนาะขายได้เป๋าหนึ่ง
เราสิไปหาเจ้าห้างเขาขายเพื่อขายข้าวเปียก
ขายเผือ
ขายเพื่อขายข้าวเปียก
เพิ่น เป็นผู้ไทยแล้วอะนั่นน่ะ
เออผู้ไทยแล้วว่าแบบ
ขายเผือแล้วอะ
เว้าลาวบ่ได้อันนั้นเด้ ได้แล้วเป๋าหนึ่งบ่ได้40กับ35ยังขายแน่เนาะ ดีกว่าบ่ได้ พอได้เงิน สิไปตัดอีกบ่หรือว่าจั่งใด
ไปหั่นแหละ
สิไปจูดใส่บัดนี้จูดอันนี้บ่หรือว่าจูดอยู่พี้
อยู่พี่แล้วขี้กันจะไป มันไกล มันย่าน้ำเป็ดน้ำไก่
มามืดมาค่ำก็แบบ เพื่อนก็มืด
เอาแบบอันจูดอยู่ในอันนี้ไผว่านะบ่ มีหม้องนอนใช่บ่หม้องเฮือนลุงซูนนะ
มันไม่ต้องมัน
อ้าว ให้เขาเผาให้แบบนี้บ่
ไผสิจุดอยู่เพื่อนลุงซู
อ้าวแต่ว่าตอนนั้นว่าสิจูดอยู่หั้นบ่แม่นบ่
ไม่มีมันจูด
เห็นพี่น้องเราก็มาจูดในหั้นเนาะ หลายคนเลยพี่น้องไผก็มาจูดอยู่หั้น <laughs> มันเป็นหม้องอันนั้นแบบเพิ่นบ่ได้ฮ้ายดอกแต่ว่ามันบ่มีหม้อง
มันนี่ มีน้ำ
บ่มีน้ำแล้วก็บ่มีขี้เลื่อยหั้นแหละเนาะน้ำก็ไกลอีกยาก
น้ำกะ น้ำกะอาศัยเอาอยู่เฮือนเขา
อ๋อ เฮ็ดถ่านมันก็ต้องได้ใช้น้ำพี่น้องรดยามนี้แฮ่งคักแล้วนี่ยามแล้งนี่ ส่ำสิรด มื้อนี้วันศุกร์บ่แม่นบ่มื้อนี้
แม่น
เบิ่งเขาเจ้าพักโรงเรียนบ่ เขาเขียนตอนเช้าบ่จ๊ะ
ฮะ
เบา
นี่บ่
เดี๋ยวเราสิไปหาหน่อไม้
เออ
ไปขายถ่านก่อน
ไปหาหน่อไม้อยู่ไสหน่อไม้ลายนะ
แม่นติ
มีอยู่บ่
คือหน่อไม้หน่อไม้ทางไฟแต่บ่มีเลยติ
หน่อไม้ลายนะ หน่อไม้ลายนะมีได้หน่อไม้สังไพรนะบ่มี มันเป็นแบบชื่อว่าจั่งใดวะมันดินแห้งนะหั้นน่ะ
มันเบิดแล้วเบิดยาม
มันบ่อยากมี บัดหน่อไม้ไล่ไปหากับป้านางน่ะป๊อหลายแท้หลายว่าจนเอาบ่เบิด มันพอได้
รถเพิ่นก็จอดแดดให้เนาะ
<laughs> จอดในหั้นแหล้วเนาะมันอยากมาทางนี้ก็กระเทินมาทางนั้นเลยจอดไว้ทางหน้านี่เลย น้องลินเพิ่นก็อาบน้ำ
บ่มันร้อนใช่ได้
เพิ่นสิไปโรงเรียนเนาะพี่น้อง ใช่ไหม บ่มีน้ำร้อนบ่
มันมีน้ำห้อนก็สิกินอันนี้ก็เนาะ
<laughs>
โอ้
ต้มเอาแหละเนาะ
ใช้น้ำไหมชู
ต้มเอาเลย ยังบ่ได้กินข้าวบ่สิกินกาแฟเลย ได้บ่
กินก้อนแล้วละ
สิเป็นหยังกินกาแฟแล้วแล้วก็บ่อยากเข้าเลย
อันนี้กินก้อนข้าวอยู่แล้วอันนี้นะ
บ่
ตื่นมาเขาก็กินตอนเช้า
เราบ่เคยกิน กาแฟยังเคยบ่ดีบ่อิหยังบ่แม่นเนาะเนตบ่จัง
นี่คือยา อะ
ขม เพิ่นเคยกินบ่
เด้ อิหยังอันนี้ ข้อยอ่านว่าบ่ออก
บ่เลย อ๋อโรตาแต่ตาอิหยังประมาณนี้แหละมันสิออกตาตาอิหยังวะ
นี่เด้อพี่น้อง สนใจทักหาได้เลย
<laughs> โฆษณากาแฟเลย จักตาอิหยังวะ กาแฟอิหยังวะตาอิหยังเกาะ <laughs> อ่านบ่เป็น อ่ะ
เป็นแม่ค้าขายกาแฟแล้วกัน
เป็นไหมค่ะอ่านกาแฟแต่ว่าอ่านซองกาแฟบ่ได้
โกโก้น้องภูวง นะ
ดัง
กิน
ดังไพ่ไปแล้ว
โอ้ยกินกาแฟมาแล้วยังกินเป็นยัง
ไผก็หมดไวเนาะ
มื้อนี้ก็ยังอยู่เฮือนพี่น้องเพิ่นก็ได้ แต่หน่อยก็ไปเตาถ่านแล้วเนาะ แม่เพิ่นบ่สิไป บ่แม่นแม่เฒ่าขายเบิดแล้วบ่จัก
ตอนแรกเพิ่นว่าตอนแรก
<laughs> ไปบ่เห็นถ่านแม่เฒ่าเราขายปะ พอดีไปเอาเงินพี่น้องเอ้ย เอาเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มาก็พอดีได้มามอบเงินให้ผู้วงเพิ่นพี่น้องเนาะก็มีทางอ้ายใจดีเพิ่น จำนวน 2,000 บาทพี่น้องบ่ได้แลกให้เพิ่นไปแลกเองเลย เคยไปแลกเงินบาทอยู่บ่
เคย
อ๋อเคยอยู่เนาะ เคยไปแลกได้เท่าใดแต่เก่า
เท่าไหร่อันมันกะเท่าไหร่วะ
600,000 ปลายบ่เท่านี้บ่แม่นบ่ฮอดบ่
ประมาณนี้แหละ
ช่วงนั้นเงินบาทขึ้นได้ 700,000 นะ ถ้า
750,000
อืม
750,000 60,000
600,000 600,000นั่นแหล้ว
มันลงแล้ว
ลงเลย
<laughs> แม่นเรทเงินลง <laughs> ได้โดนนะแม่นอีหลี 700,000 นะ 700,000 ปลายพู้แต่เก่าเนาะ
ตอนนั้นแม่อันเทลดามาอันเด้เราให้
เออตอนนั้นนะมันยังขึ้นอยู่ บัดนี้นะลงแล้วก็ 650,000 นี่แหละประมาณนี้แหละ ก็ให้เพิ่นไปแลกเองได้เท่าใดก็อย่าพี่น้องเอ้ยเนาะให้เพิ่นเลย จำนวน 2,000 บาทเนาะ เงินบาทเลยได้พี่น้องมื้อนี้ <laughs> จังใดได้นี่สิปั้นให้แม่อยู่บ่
ให้
ให้อยู่บ่ <laughs> เห็นบ่เราแนวเลยนะ <laughs> ไปแลกก่อนแล้วเนาะจังให้กะ ไปแลกเป็นเงินกีบก่อนพี่น้องเอ้ยผู้น้องวันนี้กันแน่
แม่นบ่อันทันไกสอนแม่นบ่
บ่แม่นนะฐานไกซ้อนนะเงิน
มันก็ชอนไม่ใช้
นั่น
ใช่แสนนี่นะ
<laughs> ฐานไกซ้อนน่ะเป็นเงินกีบเฮานี่
เจ้าชีวิต
เจ้าชีวิต <laughs> เถียงกันแหละ
เฮาบ่ฮู้เนาะ
โอ้พี่น้องเอ้ย
ทางกระชอนกับเงินกีบพี่
แม่นอันในใบ50หั่นเด้ใบ50ใบแสนนะ <laughs> โดยเนาะมันก็มีแต่ให้เพิ่นขอขอบคุญขอบคุณทางอ้ายใจดีเพิ่นเด้อ
นั่ง
ทางน้องเหล่ก็ขอขอบคุณขอบคุณทางอ้ายใจดีที่ว่าฝากเงินมาให้ก็ขอให้อ้ายเพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อ ร่ำรวยร่ำรวยเด้อสาธุ
สาธุเนาะโดย
โดย
ก็ได้แล้วก็มีแต่ ไว้ให้น้องไปโรงเรียนนำแหล้วเนาะ
โดย
ขายถ่านก็ <laughs> จักสิได้จักพันพี่น้องเอ้ยเช้าไปสอบ มื้อนี้จังได้สิไปโรงเรียนอยู่บ่น้องลิน
ไปแต่ว่าบ่ทันแล้ว
อืมวันศุกร์เด้มื้อนี้ บ่ทันก็มื้อวันจันทร์มื้อนี้วันศุกร์เพิ่นก็เรียนคาบเดียวนึง เพิ่นเรียนแต่ตอนเช้าพี่น้องเนาะ
เออ
ก็ ให้ภูวงเพิ่นไปหาเฮ็ดเวียกก่อนพี่น้องบัดนี้เนาะสวยเลย ก็ปลาทองมันก็สิไปเตาถ่านจะหน่อยเนาะไปเบิ่งถ่านเพิ่นพี่น้องเอ้ยเอาสบายดีเด้อ
สบายด
สบายดี
สบายดี สบายี ดี
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวคลิปนี้น้องลาตี้ก็สิขอจบคลิปเด้อพี่น้องเนาะจากคลิปนี้น้องลาตี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณทางอ้ายใจดีเพิ่นเด้อเนาะที่ว่าฝากเงินมาให้ทางภูวงก็ขอให้อ้ายอยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อปรารถนาสิ่งใดขอให้อ้ายได้สิ่งนั้นเนาะ อ้ายให้มาส่ำนี้ก็ขอให้กลับคืนไปหาอ้ายร้อยเท่าพันเท่าเด้อ โดยคลิปนี้ขอลาไปแล้วเด้อพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี